รถยนต์ Tata Nexon สองพันยี่สิบห้า กำลังจะปฏิวัติวงการรถยนต์ เอส ยู วี ขนาดเล็กด้วยการผสมผสานที่น่าทึ่งระหว่างการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลังทาทามอเตอร์ได้ผลักดันขอบเขตขององค์การพัฒนารถยนต์อยู่เสมอ และรุ่นใหม่ล่าสุดของ Nexon ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยการออกแบบที่สดใหม่ฟีเจอร์ที่อัปเกรดและสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุง Tata Nexon สองพันยี่สิบห้า พร้อมที่จะกลายเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดรถยนต์สำหรับผู้ขับขี่ในเมืองและผู้ที่ชื่นชอบ เอส ยู วี เมื่อมองครั้งแรก Nexon ใหม่มีรูปลักษณ์ที่กล้าหาญและสปอร์ตทาทาได้ใช้แนวทางที่ทันสมัยและละเอียดขึ้นด้วยเส้นสายที่เฉียบคม กระจังหน้าที่ออกแบบใหม่และโปรไฟล์ที่ดูเพรียวขึ้นกระจังหน้าและไฟหน้าเลดที่มาพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นช่วยให้รถดูทันสมัยและล้ำสมัย ล้ออัลลอยใหม่ขอบล้อที่กว้างขึ้น และการออกแบบกันชนหลังที่ได้รับการปรับปรุงช่วยเพิ่มความสง่างามและความโดดเด่นให้กับตัวรถ เพิ่มความหรูหราให้กับรถในกลุ่มนี้ ดีไซน์ภายนอกของ Nexon ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงโดดเด่นและน่าสนใจในตลาด ที่ดึงดูดทั้งกลุ่มผู้ซื้อที่อายุน้อยและครอบครัว ภายในห้องโดยสารของ Nexon สองพันยี่สิบห้า เปิดเผยให้เห็นบรรยากาศที่ดูหรูหราขึ้นและเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ภายในได้รับการอัปเกรดที่สำคัญทั้งในเรื่องของวัสดุและฟีเจอร์ ซึ่งทำให้ห้องโดยสารรู้สึกหรูหราขึ้นกว่าเดิม แผงคอนโซลกลางตอนนี้มาพร้อมกับหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบลอยตัวที่ใหญ่ขึ้น รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay Cluster หน้าปัดได้รับการปรับปรุงเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันภายในห้องโดยสารยังใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงขึ้น เช่นวัสดุที่สัมผัสนุ่มตามแผงคอนโซลและขอบประตู การตกแต่งภายในมีไฟส่องสว่างในบรรยากาศและเบาะนั่งที่มีคุณภาพดีขึ้นทำให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกสะดวกสบายยิ่งขึ้นทาทายังได้ปรับปรุงการเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร ลดเสียงจากถนนและเครื่องยนต์เพื่อให้การขับขี่เงียบและผ่อนคลายยิ่งขึ้น Nexon สองพันยี่สิบห้า ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจเนอเรชันล่าสุด ซึ่งมีทั้งตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล ตัวเลือกเครื่องยนต์เบนซินมาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดสอง ลิตร ซึ่งให้ประสิทธิภาพที่ราบรื่นและตอบสนองได้ดี ขณะที่ตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร ซึ่งมอบความประหยัดน้ำมันที่ดีโดยไม่ลดทอนพละกำลังทาทายังได้เพิ่มเทคโนโลยี Mild Hybrid ในบางรุ่นซึ่งช่วยปรับปรุงความประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือขับบนทางหลวง Nexon ก็ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจ มีการตอบสนองที่ดีการควบคุมที่มั่นคงและระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับจูนอย่างดีเพื่อดูดซับแรงกระแทกจากถนนได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในฟีเจอร์ที่โดดเด่นของ Tata Nexon สองพันยี่สิบห้า คือความมุ่งมั่นในด้านความปลอดภัยทาทาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยเป็นอันดับแรก และ Nexon ใหม่ก็ไม่ทำให้ผิดหวังมาพร้อมกับชุดฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน เช่นถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบ เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการยึดเกาะถนนโปรแกรมความเสถียรอิเล็กทรอนิกส์ อี เอส พี และกล้องมองหลัง Nexon ยังมาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ขั้นสูง เอ ดี เอ เอส เช่นการเตือนการออกนอกเลน การเตือนการชนด้านหน้า และการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยในการขับขี่ให้ดียิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Nexon สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับฟีเจอร์ที่น่าประทับใจ เช่นระบบ Infotainment ที่รองรับการสั่งงานด้วยเสียง และเทคโนโลยีรถยนต์เชื่อมต่อที่ช่วยให้เจ้าของสามารถเข้าถึงฟังก์ชันต่างๆของรถยนต์จากระยะไกล เช่นการสตาร์ทเครื่องยนต์ การควบคุมอุณหภูมิ และการติดตามตำแหน่งผ่านแอปสมาร์ทโฟน นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์การชาร์จไร้สาย ระบบเสียงคุณภาพสูง และหลังคาพาโนรามาในรุ่นท็อปเพิ่มความน่าสนใจให้กับรถรุ่นนี้ Tata Nexon สองพันยี่สิบห้า ไม่เพียงแค่เป็นรถยนต์แต่ยังเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นของทาทาในการพัฒนานวัตกรรมความปลอดภัยและความพึงพอใจของลูกค้าด้วยการออกแบบที่สะดุดตาสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและห้องโดยสารที่เต็มไปด้วยฟีเจอร์ทำให้ Nexon สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่เปิดตัวในปีนี้ ไม่ว่าคุณจะมองหารถยนต์สำหรับขับขี่ในชีวิตประจำวัน หรือรถยนต์สำหรับครอบครัวที่ทั้งใช้งานได้จริงและมีสไตล์ Nexon สองพันยี่สิบห้า ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วน